สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่แยกตากสิน เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไป แยกพระสมุทรเจดีย์ครับพอดีผ่านมาทางนี้พอดีครับเลยทำคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมกันแยกตากสินเลี้ยวซ้ายไปวงเวียนใหญ่ ตรงไปไปเจริญนครไปสาทร เลี้ยวขวาไปทางแยกมไหสวรรค์ไปถนนสุขสวัสดิ์ไปจนถึง แยกพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวด้านขวาครับ เดี๋ยวดูเส้นทางการเดินทางกัน ว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้ เดี๋ยวเราเดินทางครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับเดี๋ยวไฟเขียวเราไปกันเลยครับพวกเราเดินทางกันเลยครับ ก็ดู การจราจรไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ ไปแล้วครับไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวขวาเข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับตรงไปถึงแยกมไหสวรรค์ครับเดี๋ยวเราจะลงอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์กัน ถนนค่อนข้างโล่งครับไม่ค่อยมีรถ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลสมิติเวช ด้านซ้ายมือครับ โรงพยาบาลสมิติเวช ข้างหน้าแยกมไหสวรรค์ครับไป ท่าพระบุคโรชิดซ้ายครับดาวคะนองชิดขวา ลงรอด อุโมงค์ครับ เดี๋ยวเราจะลงทางรอดอุโมงค์ครับ ข้างหน้าด้านขวามือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าของทหารเรือครับด้านขวามือ เราลง อุโมงค์ครับอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรค์ ทางลอด ใต้ทางแยกมไหสวรรค์ มืดครับ ขึ้นอุโมงค์ มาโผล่อีกทีหนึ่งด้านขวามือบิ๊กซีดาวคะนอง ตรงไปเลยครับ ข้างหน้าที่เห็นไกลๆเป็นแยกดาวคะนองไปถนนจอมทองเลี้ยวขวาครับไปจอมทองไปถนนเอกชัยไปถนนวุฒากาศเลี้ยวขวาแยกข้างหน้าครับ ตรงไปถนนสุขสวัสดิ์ไปถนนพระรามที่สองประชาอุทิศตรงไปครับเราขับตรงไป เบี่ยงซ้ายนิดนึงครับ ตรงนี้สองช่อง อ่าช่องซ้ายสุดนะครับ ตรงผ่านตลอดครับ ตรงนี้แยกดาวคะนองครับ เข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์หรือทางหลวงหมายเลขสามร้อยสาม ซ้ายมือสุขสวัสดิ์ซอยหนึ่งครับ เริ่มซอยหนึ่งของต้นถนนสุขสวัสดิ์ ไปพระประแดงตรงไปครับเดี๋ยวเราขึ้นสะพานลอยตรงไปทางพระประแดงไปถนนพระรามที่สองขึ้นสะพานลอยแล้วเลี้ยวขวาครับ ถ้าไม่ขึ้นสะพานลอยก็แยกข้างล่างครับเลี้ยวขวา พระประแดงตรงไป พระรามที่สอง ชิดขวาครับเลี้ยวขวาครับไปสมุทรสาครสมุทรสงครามไปภาคใต้ครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นทางแยกครับตรงไปประชาอุทิศเลี้ยวซ้ายไปราชบูรณะ ตรงไปพระประแดงตรงไปครับ เราตรงไปทางพระประแดง เบี่ยงซ้ายครับข้างหน้าเป็นแยกไฟเขียวไฟแดงครับสองช่องซ้ายผ่านตลอดเราเบี่ยงซ้ายครับ เลี้ยวขวาไปพุทธบูชาไปประชาอุทิศเลี้ยวขวาตรงแยกไฟเขียวไฟแดงครับ เราไปพระประแดงตรงไปครับ ตรงไปเลยครับ ข้างหน้าเช่นเดียวกันครับ ช่องซ้ายผ่านตลอดครับช่องขวาเลี้ยวขวาครับ เป็นสัญญาณไฟจราจรครับ เราขับตรงไปครับ ไปสะพานภูมิพลหนึ่งสะพานภูมิพลสองชิดซ้ายข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ ชิดซ้ายข้างหน้า ถนนพระรามที่สามถนนปู่เจ้าสมิงพรายเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ไปป้อมพระจุลจอมเกล้าพระประแดงตรงไปครับ เราขับตรงไป สิ้นสุดเขตกรุงเทพมหานครเข้าสู่เขต จังหวัดสมุทรปราการครับ เข้าสู่จังหวัดสมุทรปราการแล้ว ข้างหน้า สามแยกพระประแดงครับ ไปตัวอำเภอพระประแดงเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ตามสัญญาณไฟจราจร แยกพระประแดงครับตรงนี้ ไปทางด่วนกาญจนาภิเษกถนนพระรามสองบางนาชิดออกซ้ายข้างหน้าครับ พระสมุทรเจดีย์ตรงไปเราขับตรงไปครับ ทางด่วนกาญจนาภิเษกเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้รถเยอะ ข้างหน้าด้านซ้ายเลยครับไปทางด่วนกาญจนาภิเษกเราไปทางพระสมุทรเจดีย์ตรงไปครับ ข้างหน้าสัญญาณไฟจราจรครับไฟเขียว ข้างหน้าด้านขวาโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงครับด้านขวามือ คลองบางปรากฏครับสะพานข้ามคลองบางปรากฏ ข้างหน้าแล้วครับ สามแยกพระสมุทรเจดีย์หรือสามแยกเจดีย์ครับ เลี้ยวซ้ายไปพระสมุทรเจดีย์องค์พระสมุทรเจดีย์อีกหนึ่งกิโลเมตรครับเลี้ยวขวาไปป้อมพระจุลจอมเกล้า ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสามแยกพระสมุทรเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ